เหตุการณ์น้ำท่วมในรัฐเท็กซัสยังคงพบผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย80รายแล้วและมีผู้สูญหายอีกกว่า40คนครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยในรัฐเท็กซัสกำลังทำงานแข่งกับเวลาเพื่อตามหาผู้สูญหายหลายสิบคนในเหตุน้ำท่วมฉับพลันซึ่งเกิดขึ้นหลายจุดในภาคกลางของรัฐเท็กซัสรวมถึงเด็กๆที่มาเข้าค่ายฤดูร้อนนะครับที่ถูกกระแสน้ำพัดพาไป ในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย80รายแล้วและมีผู้สูญหายอีก41คน เหตุน้ำท่วมฉับพลันก็เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันศุกร์ที่ผ่านมาในจุดที่ห่างจากเมืองซันโอโตนิโอไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ65ไมล์หลังจากที่มีฝนตกหนักทำให้แม่น้ำ กัวตาดูเปนะครับระดับแม่น้ำนั้นเพิ่มขึ้นสูงจนล้นตลิ่ง หนึ่งในสถานที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือแคมป์มิสติกนะครับเป็นค่ายฤดูร้อนสำหรับเด็กผู้หญิงซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำกัวดาลูเปโดยกระแสน้ำเพิ่มสูงขึ้นถึง8เมตรภายในเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงทำให้เด็กจำนวนมากนะครับหนีออกมาไม่ทันแล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดไหลไปครับ ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐลงนามในกฎหมายประกาศภัยพิบัติใหญ่สำหรับเทศมณฑลเคอร์รัฐเท็กซัสแล้วเพื่อระดมความช่วยเหลือและทรัพยากรจากส่วนกลางลงไปช่วยปฏิบัติการกู้ภัยและก็ฟื้นฟูความเสียหายจากเหตุน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ต่อมาทรัมป์ได้โพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ Truth Social ระบุว่าการประกาศภัยพิบัติเป็นการสร้างหลักประกันว่าทีมกู้ภัยที่กล้าหาญจะมีทรัพยากรที่พวกเขาต้องใช้ในทันทีและครอบครัวผู้ประสบภัยก็กำลังเผชิญกับโศกนาฏกรรมที่จินตนาการไม่ออกหลายคนสูญเสียชีวิตและหลายคนยังสูญหายจึงต้องสนับสนุนและก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด